นับ ค่ะขอ
เริ่มแล้วนะครับผมสำหรับระยะทาง 10 กิโลเมตร
ค่ะซึ่ง 10 กิโลเมตรนั้นเราจะมี 7 ประเภท 7 กลุ่มวัยด้วยกันนะคะในการรับรางวัลกลุ่มละ 10 รางวัลค่ะตอนนี้ขอเชิญขบวนนักวิ่ง 5 กิโลเมตรต่อตั้งแถวเลยค่ะค่ะสำหรับ 5 กิโลเมตรนะคะในช่วงออกจากจุดสตาร์ทนั้นเราจะมี 2 ทางแต่ตอนที่ท่านวิ่งเข้านะคะท่านจะวิ่งเข้าลู่ในนี้นะคะตอนวิ่งเข้า 5 กิโลเมตรเดี๋ยวเราจะมีสัญลักษณ์ป้ายบอก ค่ะเดี๋ยวเราจะมีสัญลักษณ์ป้ายบอกตอนทางเข้าอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับผม
นะครับ50 กิโลเขาจะเข้าด้านนี้5 กิโลขอให้เข้าเลนนี้นะครับ เรามี2เลนไม่ให้เราจะกั้นนะครับ10 โลเข้าเลนนี้ เรา5 โลให้มาเข้าเลนนี้นะครับ
10 กิโลเข้าเลนในนะคะ 5 กิโลเข้าเลนนอกแต่เดี๋ยวเราจะมีป้ายสัญลักษณ์บอก
ว้าย
ค่ะตอนนี้ขอเสียงนักวิ่ง 5 กิโลเมตรนิดนึงค่ะ พร้อมมากพร้อมมากค่ะเรารวมมิตรอายุเลยไม่แบ่งช่วงแต่มีรางวัลชาย
โฟกัสปรับโฟกัส auto ยังนี่
5 หญิง 5 เท่านั้นนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ
ปรับเป็น auto ยัง กดปุ่ม แล้วก็เลื่อน
ถ้าทุกท่านพร้อมหรือยังคะขอเสียงอีกครั้งนะคะ สุดยอดมากค่ะพร้อมแล้วท่านประธานของเราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มนับถอยหลังไปพร้อมๆกันกับการปล่อยขบวนวิ่ง
โฟกัสยัง มันก็เลื่อนเข้ามาที่เดิมกด
5 กิโลเมตรเป็นชุดที่
เออ
2 ค่ะ
เออ
ถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ
5
5 4 3 2 1
4 3 2 เริ่มครับ ออกสู่เส้นทางแล้วนะครับผมสำหรับระยะทาง 5 กิโลเมตร
ค่ะขอเป็นกำลังใจนักวิ่ง 5 กิโลเมตรทุกท่านค่ะขอให้ท่านเข้าสู่เส้นชัยเป็นคนที่1 ถึง
เนี่ย ไม่ต้องถ่ายแล้วรูปอ่ะ
10 นะคะ
ถ่ายถือถ่ายอันนี้ถ่ายไว้
ชาย 5 หญิง 5ค่ะเราจะได้รับตุ๊กตามาสคอตพร้อมเหรียญที่ระลึกนะคะ
ยืนอยู่ตรงนี้นะ นิ่ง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  เออโอเค
5 กิโลเมตรชาย 10 หญิง 10 นะคะรางวัลนะคะรอท่านอยู่ที่เส้นชัยค่ะ
เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกท่านนะครับ
ค่ะ วิ่งตามกันไปนะคะอย่าหลงนะคะอย่าหลงค่ะ ถ้าเป็นอะไรในระหว่างวิ่งเรามีมอเตอร์แลนตามท่านอยู่นะคะยกมือบอกได้เลยค่ะ
ครับและเรามีจุดบริการน้ำดื่มนะครับทุกระยะ 2 กิโลเมตรนะครับจะมีทั้งหมด 6 จุดนะครับผม
ค่ะ
จุดแรกจะเป็นจุดกลับตัวหอชมนกครับจุดที่ 2 สะพานชมนกที่ 1 จุดที่ 3 สะพานชมนกที่ 3 จุดที่ 4 จุดกลับตัวอุทยานบัวจุดที่ 5 ฝั่งตรงข้ามถนนสะพานชมนกที่ 2 และจุดที่ 6 ครับตรงข้ามถนนหอชมนก
ค่ะและช่วงนี้ขอชุดนักวิ่ง 3 กิโลเมตรวิ่ง fun run ค่ะชุดนี้เน้นสนุกผ่อนคลาย เราวิ่งเพื่อสุขภาพอย่างเดียว ค่ะเดี๋ยวชุดนี้ขอเชิญคณะท่านผู้บริหารนะคะท่านประดิษฐ์พัฒนประสิทธิ์ประธานในพิธีและคณะผู้บริหารได้เกียรติถ่ายภาพร่วมนิดนึงค่ะ ค่ะชุดนี้ท่านประธานแล้วก็คณะผู้บริหารจะร่วมเดินทางไปกับเราด้วยค่ะ
ครับผมถือว่าเป็นระยะทางที่คนสมัครเยอะมากๆนะครับสำหรับ 3 กิโลเมตรในวันนี้
2,000 กว่าคนนะคะ
ใช่ครับพี่เหมียว
เปิดหรือยังเปิดทางหรือยัง
ค่ะ ขออนุญาตในระยะ3 โลเมตรเราจะไม่ออกนอกถนนเหมือนเขานะคะเราเป็นชุดพิเศษค่ะเราจะวิ่งชมบึงด้านในเลยค่ะใกล้ชิดธรรมชาติที่สุดเลยสำหรับวิ่งฟันรันระยะ3 กิโลเมตรนะคะตอนนี้ท่านประดิษฐ์พระราชประสิทธิ์พร้อมคณะผู้บริหารได้ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมอยู่ในขณะนี้ค่ะ
นะครับพูดนะครับ กติกาของเราไม่เหมือนเขาวิ่งนะฮะเราจะเดินตรงไปนะครับ
วันนี้ท่านพยนต์อัศวพิชยนต์นะคะอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานร่วมกับท่านประธานในคณะวิ่งชุดนี้ด้วยนะคะขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะ
เราจะเดินตรงไป
และช่วงนี้เก็บภาพเป็นที่ระลึกสักเล็กน้อยกับแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดิน วิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาต ครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติของจังหวัดพิจิตรค่ะ และคาดว่าชุดนี้ก็พร้อมแล้วนะคะเรายังมีแต่ลมอยู่อีกไหมคะ
มีเตรียมแล้วเตรียมแล้วครับ
ดีนะคะเราจะเป็นกำลังใจให้กับทีมคณะผู้บริหารและก็นักวิ่งชุดวิ่งฟันรัน3
นะครับ
กิโลเมตรในชุดสุดท้ายนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมยังคะโบกมือขอเสียงคน3 กิโลเมตรนะคะ โอ้เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงจุดกลับตัวหอชมนกแล้วเราก็เดินย้อนกลับมาเข้าเส้นชัยกันนะคะแบบ feel chill ๆค่ะ
แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายนะครับ
สุดยอดค่ะ ใช่วันนี้ได้สูดอากาศธรรมชาติยามเช้าพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันและจะเริ่มไประยะ3 กิโลเมตรเป็นชุดสุดท้ายค่ะพร้อมแล้วนับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
5
5 4 3 2 1
4 3 2 เริ่มครับ นำโดยคณะผู้บริหารของเราในวันนี้นะครับสำหรับระยะทาง 3 กิโลเมตรถือว่าเป็นระยะทางที่เดินชิวๆชมบึงใช่ไหมครับพี่เหมียว
ค่ะ วิ่งฟันรัน3 กิโลเมตร ถึงจะจับตัวโอ้โหคนสักเหล็กมาค่ะสวัสดีค่ะ ฟันอย่างเดียวก็ได้นะคะ แล้วลั่นตามทีหลังค่ะ
เดินตรงไปนะครับเดินตรงไปครับ
สวัสดีค่ะ คนอำเภอเมืองค่ะ
เดินตรงไป
มากันทุกอำเภอนะคะของจังหวัดพิจิตรนะคะอำเภอไหนรายงานตัวเลยค่ะ โพประทับช้างนะคะ อำเภอไหนรายงานตัวโพทะเล โพทะเลบ้านเราอะ โพทะเลบ้านเราค่ะโพทะเลอันนี้ใครคะโพทะเล
น้อง staff น้อง staff
โพทะเลค่ะโพทะเลมากัน100 กว่าคนเลยนะคะเนี่ยตาพระทินค่ะนำโดยคุณหมอสุพลค่ะ
น้อง
พี่แอลด้วยนะคะผอรพสตค่ะ สามงามค่ะ โอ้มาแล้วพิจิตรเมืองค่ะ สวัสดีค่ะ ขอทุกท่านโชคดีค่ะ เข้าเส้นชัยนะคะ
เรียกว่าครับคั่งกันเลยทีเดียว
ใช่เดี๋ยวตอนนี้ทีมสตาฟของเราจะเตรียมจัดลู่วิ่งต้อนรับนักวิ่งเข้าสู่เส้นชัยนะคะ ซึ่งจะมี 5 กิโลกับ 10 กิโลที่จะได้รับรางวัลนะคะ
ร้อนแรมมาเดินนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไป ในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดินอย่างไรเราก็ต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บนชีวิตของเราเราจะท้อไม่มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง จากนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้และฉันยังมีจุดหมายเพราะไม่ที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาวงานมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงชินที่ทางยาวไกลกล่อนหัวใจ ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เตือนคืนวันให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนจะตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้และฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า รอมแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดินอย่างไรเราก็ ต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว หมดชีวิตของเรา เราจะท้อไม่มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่ลง